Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า ไปแล้ว มาเดินป่าอีกแล้วนู่นคนหนึ่งเดินนำไปแล้วค่ะทุกคน นี่ ไปค่ะ ยังขาดอีกคนยังมาไม่ถึง เดี๋ยวก็จะไปเดินเลาะทางรอเขา ไปค่ะ ไปแล้วคุณ เซียนนำแล้ว นี่จะไปเดินเลาะหาแถวนี้รอเขาก่อน ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าจะมีอะไรให้เราเห็นไหม นี่ดอกหนึ่งบานแล้ว โอ้ยแต่มันบ่บานก็บ่เห็นได้นี่ เนี่ย
ว้าว
โอ้บานแล้วดอกแรกแหกหมานมาแล้วค่ะ
มันไม่อวบเลยเนาะแม่เนาะ
ไม่อวบเรื่องเพราะมันบานแล้วนี่นี่บานอีกแล้ว
โอ้ย2 วันเราไม่มา
ขาให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ขาขาวนะทุกคน นี่ค่ะไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดแม่มด แม่มดดอกเลย โอ้ขายาวยังขาวอยู่ นี่เห็นไหม ตัดขา ไปค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย นี่ค่ะ โอ้นั่นดอกนึงโอ้ยบานอีกแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง ค่ะ อ่านว่า นี่ ก็โอเคอยู่นะมันยังตุ่มอยู่แม่ ยาวด้วย นี่เนี่ย เห็นไหม ดูสิแม่กบเพีย
เดี๋ยวตามไปดู มันไม่มีฝน
มันอยู่ตรงร่องน้ำพอดีเลย
มันก็อยากเกิด
นะ
ว้าว
โอเคอยู่นะ
เออ
มันยังโต๊ะอ้ออยู่น่ารักอยู่
เออเออ
ตัดขาให้เลย ดอกขางามๆ เห็ดดอกเดียวตัดขาโดนไล่ FC สิดา อย่าว่ากันเด้อ นี่ค่ะ ไป สองดอก สามดอก พากันย่างผ่านไปนี่คือบ่เก็บเอาแน่ สามดอก คือดอกมันใหญ่ไม่เบาตี จ้ะ ปึ๊บ โอ้ย สาวๆเดินไป สงสัยดอกมันใหญ่เขาเลยไม่เก็บ ทุกคน โอ้ นี่ค่ะ จ้ะ บานหมดแล้ว เจอแต่เห็ดดอกบาน นี่ค่ะ บานก็บ่เป็นหยัง เขาก็เอาขามันแล้วก็เอาสปอร์มัน แต่บานมันก็ยังแข็งอยู่นะ นี่ โอ้ วันนี้เน่าไปหน่อยละ ใส่เน่าหน่อย เดี๋ยวกัน มันออกแต่มื้อพุ้นมั้ง เดินผ่านมาหรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่วันพุธแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย ไปค่ะ รู้สึกขาจะแน่นอยู่ โอ้ ตาย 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 ที่ดอกนี่บานแล้วทุกคน อุ้ย หนาม หนาม หนามพี่น้อง หนามเลย อากาศมันร้อนนี่เห็ดมันอยากขึ้น มันก็เลยบานเร็ว ตัดขา ตัดขา ย่างนำก้นหมู่พี่น้อง <laughs> เอาหมู่ย่างไปแล้ว เจอแต่เห็ดบาน อากาศมันร้อน มันขึ้นตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่แล้ว ไม่มากัน ไปค่ะ เดี๋ยว <coughs> วันนี้กรี๊ดไม่ได้ทุกคน เพราะว่า เพราะวันนี้วันเสาร์คนเยอะ <coughs> ส้มค่ะ เลย มีคุณลุงฝรั่งเดินมานั่นคนหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องคะ เกือบแม่น Waraporn บ่ย่างมานี่ ไปไปค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย บานมาแล้ว ตั้งแต่ขึ้นตั้งแต่วันโน้นแล้วเนี่ย นี่บานมาแล้ว แต่จะเอาสปอยมันออกนะ แต่ขามันแข็งเป๊กเลย เนี่ย ขาแข็งเป๊ก ดอกจั่งซี้แหละพี่น้องค่ะ เอาขายอยู่ตลาด Waraporn ย่างไปเบิ่งแล้ว กิโลละ 39 ยูโร <laughs> เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็จะเจอแต่เห็ดแก่ๆ แบบนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เนี่ย มันก็เน่าหมดแล้ว ขามันก็เน่าแล้วนี่ แถมแมงจีจีก็กินมาแล้ว เห็นไหม แต่เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไง ข้างในก็ คนแก่บางคนเขาก็เอาอยู่นะทุกคน เขาเอาไปทำซอส ที่เขาขายก็เป็นแบบนี้แหละ ไป อันนี้ดอกหนึ่งเพื่อนมันค่ะทุกคน โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ ขายังแข็งอยู่เลยครับ เห็ดบานหมดแล้วค่ะ จะหาดอกตูมอีกต้องยังยากเลยนี่ มันออกไปตั้งแต่วันพุธแล้วค่ะ ตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแล้ว โอเคค่ะ ร้องเพลงร้องมา ร้องมา มาเจอเห็ดดอกบานอีกแล้วทุกคน โอ้ย สองดอก สามดอกอยู่นำกัน เป็นตาเสียดายแท้ ผู้ใดมาปกมันไว้นี่ <laughs> ใครมาปกเห็ดดอกบานไว้นี่ ป๊าดโธ่ คุณดู เนี่ย เอาไม่ได้เลย นี่ เอาไม่ได้สักดอก ผู้ใดมาสร้างมาปกไว้แท้ มึงดูพี่น้องค่ะ เอาบ่ได้จักดอกไปค่ะ ทุกคนค่ะ Waraporn เห็นรอยเห็ดขาบักใหญ่อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น เลยลองวนเบิ่ง มาเห็นดอกนี้ใหญ่มาก มันออกตั้งแต่วันพุธที่แล้ว เดี๋ยวเก็บให้คนดูเนาะ คือมันเป็นคู่เห็ดดอกนั้นไงทุกคน เนี่ย มันอยากออกมากเลยนะ แล้วก็มีตัวลิ้นหมาด้วยนะ เก็บให้ดู นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาให้ดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ไอ้ขาเนี่ยไปกีเลย โอ๊ย หนัง เป็นหนอนเนี่ย นุ่มละ ขาเขาไปทำซอสได้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวผ่า ฝรั่งบางคนเขาก็เอาอยู่นะทุกคน โอ้ จะผ่าไหม จะเอาทิ้งไว้นี่ เผื่อมีคนมา เขาอยาก ไม่ต้องผ่าหรอก เพราะว่า ฝรั่งบางคนเขาเอาอยู่ค่ะ ไปค่ะ ข้างหน้ามีดอกหนึ่งหมู่มันพี่น้อง ย่างวนไปวนมา แต่ว่ามันบานแล้วค่ะ นี่ อย่างนี้ นี่ เสียดายมาก เห็ดมันบานหมดแล้วทุกคน นี่นะ ขา ถ้าเอาก็เอาได้แต่ดอก นี่ค่ะ ไม่เอา ละพรหนักค่ะ ไปค่ะ เอาแม่ ไปตบแม่ ตบบนนี้ เจอแต่ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ มันบานอย่างเงี้ย บานไปเจอ ไม่มีใครมาเจอมันนะเนี่ย เขายังแข็งอยู่
ว้าย งามกระโดด
โอ้ย บางข้างใต้มันนู้นมันบานมาแล้วนี่ เห็นปะ ใช้ได้อยู่ เราก็ไปลอกสปอยมันออกค่ะ โอเค ไปค่ะ อ้ายวาสนา วันนี้เจอแต่เห็ดแก่
บ่แก่เด้อนั่นก็
ปาดขาเบิ่ง ขามันแข็งนะทุกคน อุ้ย ขาวแข็งอยู่ ตบหัวดังเปาะ ดังเป๊ะ ไปค่ะ เสียงพากันร้องว้ายว้าย แก่หมดแล้ว ว่าซั่นว่า อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ใหญ่แล้วนะทุกคน ดูสิเนี่ย อุ้ย ทำไมเห็ดมันสีขาวเหมือนดอกเมื่อกี้นี่เลย เออ แสดงว่ามันคนละดินกันแน่เลยเนี่ย เนี่ย เขาบอกให้เก็บให้ นี่ค่ะ ไปค่ะ ไม่ต้องตัดขาเลย มานี่ มานี่ นี่ดอกหนึ่งว่าซั่นว่า มาเจอแต่เห็ดรอบบ่ายนี่มีแต่แก่ๆเลยนะเนี่ย อีกดอกหนึ่งก็บอกตรงมานี่นะว่าซั่นว่า ใส่บุป่านี่ดอกเห็ดเพิ่น เหยียบ โอ้ นั่นเด้ว่าใด โอ้ย เนาะ มันก็บ่เห็นติ เห็นแล้ว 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 ดอกงามอยู่ แม่ ดอกนี่อย่าว่าเก๋ๆหลายเถาะ บ่เก๋ค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ ไม่มีเพื่อนมันเหรอคะ นี่ โอ้ ได้อยู่ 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 ขาแข็งเป๊ะอยู่ นี่ ขาวจั๊วอยู่ค่ะทุกคน เออย่างหน่อยๆก็ได้แบบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ ไปค่ะ เพื่อนมันอยู่ไหน เจอเพื่อนมันแล้ว แต่เป็นสงสัยลูกมันน่ะ ดอกเล็กๆเนี่ย เนี่ย เหมเราก็ตาดีอยู่นะเนี่ย มันอยู่ใต้หญ้านะเนี่ย โอ้เล็กมาก ลูกจริงๆตะโป๊ะโอ้ยน่ารักจุงบุย ดูสิ ตายลูกมันจริงๆนะเนี่ย ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยตายแล้ว บานหมดแล้วค่ะ บานหมดแล้ว นี่ ได้ปะนี่ ได้อยู่ด้วยนี่ โอ้ได้อยู่ขาเงาพี่น้อง เดี๋ยวนะ จะขายดู โอ้ยดอกยาวมากเลย ไปค่ะ โอ้ไป ไม่เพิ่มมาอีกแล้ว หนึ่งดอก โอ้คุณดอกหนึ่งมาได้ทุกคน ยังเหลืออีกดอกหนึ่งเนี่ยตั้งกระจอดอยู่นั่นเดี๋ยวจะไปแล้วนะ โอ้มันเป็นทางมันหกอยู่เด้อ ถอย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  เก็บมันออกมาก่อน โอ้สง่างาม จะอยู่แบบสง่างามตามท้องเรื่องปุ๊บ ปุ๊บอะไร เห็นไหมคะ งามอยู่ ตะขาบ วันนี้หาดอกตุ่มไม่มีเลยทุกคนเอ้ย เห็ดมีแต่ดอกบานค่ะ ไปค่ะ ดอกหนึ่งทุกคนบานอีกแล้ว โอ้ยตายแล้ว ทำไม อยู่ใกล้เห็ดแดงด้วยนะ เนี่ย โอ้มีสองดอกเป็นดอกหนึ่งโอ้ยบานอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วเจอแต่เห็ดบานค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ ดูนะเพราะว่ามันอยู่ ใต้ <laughs> ดูรากมัน <laughs> เห็ดมันถอนมาแล้วนะ มันได้อยู่ ดึงออกมาโอ้บานหมดเลย มาเก็บดอกนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็บาน วันนี้คงจะมีแต่เห็ดดอกบานๆค่ะ เก็บเดี๋ยวเราไปถอดสปอร์มันออกก็ได้ เอาออกก็ได้ ให้ทุกคนดู นี่ เขาขายไปอย่างนี้ในตลาดเขาขายไปอย่างนี้เลย บอกนะขนาดคุณตา เมื่อกี้มีคนที่มากับหมาก็ยัง เก็บเห็ดไอ้หมวกส้มมาดอกใหญ่ๆเลย มันก็ถือออกมา เขาพาหมาไปเดิน โอเคค่ะ เห็ดดอกใหญ่เขาเก็บนอนไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปดูดอกโน้นพุ่นเขาตั้งตะกร้าไว้ตรงนั้นนะแล้วเราไปดู ดอกนี้ของเขาอะ เพียดอกเพีย
เป็นไปได้ยังไง
งัดค่ะงัด ปุ๊บอะโอ้โอเคอยู่นะ เดี๋ยวตัดขาให้ดู ตุ๊บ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 ว้าใส่ตะกร้าลงไป แต่ดอกเนี้ยมันนอนอยู่นะ เดี๋ยว จริงนะขามันเอาไปย่างได้นะ โอ้ขาแข็งขาแข็งเดี๋ยวจะเอาไปย่าง เนี่ย แข็งไหม ขาแข็งอยู่ ฝรั่งเขาก็เก็บแต่อย่างนี้แหละ เอาไม่รู้ได้ไหมเนี่ย เอาไปทำซอสได้เลยเนี่ย คนดู เอาขาได้เอาขาได้ นี่นะ เอาปล่อยมันออกทิ้งไว้นี่เลยทุกคน โอ้ดี โอเค ตัดขาเห็ดดอกนี้ให้เขา งามพ้นลำเบลือเฮ้ยชิบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ยเห็ดดอกงามโอ้ยวันนี้หายากมากเห็ดดอกงามแบบนี้ ดูสิเนี่ย ขาวเหลืองโอ้ยมีตั้ง3สีไปค่ะ เสียงเขาร้องกรี๊ดตรงนั้น <laughs> ร้องกรี๊ดโอ้น่ะน่ารักตัว เดินไปเดินมาในที่สุดก็เจอใช่ไหม โอ้ ในที่สุดก็เจออันน่ารักน่ารักแบบนี้ใครมั่งที่ไม่อยากได้นี่ โอเคอยู่นะ ผอมไปนิดนึงเนี่ยโอ้ยตายบ่นี่
น่าสงสารเนาะผอมนกแดกนกแดก
นะ หนึ่งแล้วไปเจออีกดอกหนึ่งโอ้ยจะพึ่งดูสิดูสิ
เมื่อกี้ผ่านมา
จะเหยียบมันนะแม่
ยังสวยอยู่ไอ้ฟ้าเดินดูดีๆดิ
เนี่ย อันนี้ดอกที่เท่าไหร่ดอกที่14 15แล้ว
ไม่รู้แหละแต่ดอกเนี้ย
14
มันตามมา
หนูอยาก
15
เรื่อยเลย
เจอ
วันนั้นเนี่ย
มาเจอทำไมดอกนี้
อ้าวนี่
เดี๋ยว
นี่ขาได้อยู่
โอ้
คู่มัน
โอ้เริ่มจะแก่แล้ว
เอาไป
คู่มัน
โอเคไป
เอาไป
ก็ไปดีมึง
เอาไป
แล้วดอกเมื่อกี้ก็เขี่ยแวบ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 อยู่
ดูดินั่นน่ะ ดูดินั่นน่ะ
เนี่ยมันแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ยจำได้ไหมไอ้ที่ว่าไอ้
เนี่ย
เล็กมันเจออย่างนี้แหละ
จับสิ โอ้ย
ไอ้เล็กมันเจอขนาดนี้
โอ้
นุ่มแล้วใช่ไหม
โอ้โหนางสาร
เสียดายอ่ะ เอาไว้เขาไว้ที่นี่แหละอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาไว้ตรงนี้แหละไป
เขาไว้ที่นี่แหละวันนั้นไอ้
ดอกที่จะเก็บนะเนี่ยเก็บสิ
พาลองจับพี่พง
เหมือนกันเลยโอ้ยน่าเสียดาย
โอ้ยเสียดายไม่มันไม่ได้ออกวันนั้นเนี่ย ดูสิไม่เอาวาง
ไม่เราก็หาด้วยนี่ไง
วางนะ เอาเป็นคู่กันนะลูกนะ
โอ้โหทุกคนขานี่ค่ะทุกคนโอ้ยนี่สี่ตะกร้านะเนี่ยมีตะกร้าผู้เบานะเนี่ยอันหนึ่งอันเนี้ย
นั่น
นี่
กูบายมีแฟนแล้วอ่ะ
แต่ผู้บ่าวมีแฟนแล
อันนี้ก็มีแฟนแล้วอันนี้ก็มี
้ว
นี่ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ดูดิเนี่ย
แฟนแล้วอันนี้ก็มีแฟนแล้ว
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆนะเนี่ย
โอ้ย
แฟนเป็น
มันเต็มตะกร้าเพราะว่าเห็ดมันดอก
แฟนเขาไว้ เขาเป็นตำรวจ
เอา
ใหญ่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
ใส่เนี่ยใส่บาตรเนี่ย
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอาดอกเอาดอก